โดยการให้โซเรียวเป็นคนเป็นคนสวมให้เลย สวมให้เลย
สร้อยนี้มันมีความพิเศษยังไงคะ
เพิ่งไปสั่งมาจากร้านซิปเดโดครับ
นี่
ชื่อร้านซิปเดโดครับ
ชื่อร้านชื่อร้านเร็วมากเลยนะคะชื่อร้าน
เป็นร้านที่จังหวัดชิบะครับ
ชิบะ
ใช่
สวยมากสวยมาก
นี่
โซเรียวสองคนให้ของสองอย่างเลยเหรอ
โอ้โห
ถูกต้องค่ะ
อันนี้มอบให้เลยนะครับเป็นตัวแทนของโซเรียวของเรานะครับ
อันนี้ผมไปถลกมาจากคอมาอยู่นี้
ไปดึงมาจากคอมายู
ไปจากโลกไปจากคอมา
ผมรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยสมควรจะเป็น
มิเลย
นายหญิงแห่งโอริสกะตัวจริง
โอ้ย
ดูจากการแต่งตัวนี่มามาจากฮาราจูกุแน่นอน
ค่ะ
แน่นอน
สร้อยที่ณเดชน์ถือ
สีสันดีจ้า
จัดให้เลยไหมฮะ
อยู่นะคะเป็นสร้อยค่ะดอกเดซี่ใช่ไหมคะ
ดอกเดซี่ครับผมดอกนี้ไงครับจำได้หรือเปล่า จำได้
อ้าวสวมเลยสวมเลย
อ่าให้โซเรียวทั้งสองคนสวมให้เลยนะคะ
ให้โซเรียวให้โซเรียวท่านแรกสวมก่อนนะฮะทาเคชิขอเสียงปรบมือด้วย
และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปกับโซเรียวนี้นะคะเราจะส่งรูปไปให้ถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะพร้อมทั้ง box set เพลงประกอบละครพร้อมลายเซ็นแล้วก็ photobook ของละครพร้อมลายเซ็นกันได้กลับบ้านไปเลยด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนิดนึงนะคะ